สวัสดีครับพี่น้อง พบกับป้าหมีกินแซ่บช่อง PARMEE CHANNEL นะครับผม ป่นแห้งปลาทู <laughs> แล้วก็มีผักหลากหลายเลยครับผมโอ้โหมีผักสีเขียวสีแดงสีเหลือง อู้ยหลากหลายเลยสีม่วงสีอะไรกันยังก็มีหมดนะครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับลุยเลย <laughs> โอ้โหอันนี้ผักสะเดาน้ำเดี๋ยวผักสะเดาอีกจักหน่อยเนาะ <laughs> ลองไอ้ผักกระจรก่อน
เป็นขมบ่ติล่ะ
อันนี้ป่นแห้งนะครับผมมอบองโอนฮบต้องออกเนี่ยบอกอมปรึก
อมปึกคือปลาทูบ่
อือหือ
คือบ่ บักลิ้นฟ้าก็มีเด้อ
โอ้มีบักลิ้นฟ้าน้ำ ให้มะเขือ
คือหยัง
ผักอันนี้มันกรอบดี อันนี้บักแตง ครับ
มันสะระแหน่งามงาม
สุดยอด แซ่บครับพี่น้อง
อาหารบ้าน
อาหารแบบบ้านๆบ้านเฮาเนาะ
ๆปลาทูแมว3 เข่ง 50 3แพ็คแพ็คละ3ตัว
ได้เยอะขนาดนี้เลยบ่
3เข่งเนาะ
สุดยอดเลย
บางหม่องเขาขายเจ้าหา แต่นี่ซื้อเราทุกมื้อหลายเราเลยขาย20 บาท งามเนาะ
งามมากเลยครับผม อื้อหือ หอม กับป่นปลาทู
ลูกโดดก็มีข้างหน้าน่ะ
มันกินครับวะ
มะระขี้นกมีสองแบบ
มะระขี้นกมีแบบน้อย
แบบใหญ่ๆ ส่ำกับที่เขาหากินกันอยู่นั่น ว่าสิหามาปลูกอยู่เนาะ หาพันธุ์มันบ่ทันได้
อันนี้ตัวน้อย
ใหญ่กว่านี้
มีตัวใหญ่
บ่แก่เลยนะ
อื้อหือ
ตักป่นใส่ในตี้ไปกิน แต่มันก็เค็มขม มันก็ขมอยู่ตัว
เนาะ
โอ้ย มันก็ป่นมันก็บ่ขมนะ
อันนี้มะระ
บักลิ้นฝ้า
บักลิ้นฝ้าครับผม
ผักอยู่ในถาด ผักกินกับป่นเบิดอะพี่น้อง
ผักนี้กินกับป่นได้หมดเลยครับผม แซ่บ
เป็นหยังเนาะ ลองรสบ่
ตูปะ อื้อหือ โอ้โห ป่นแบบสุดยอดเลยครับ สามเข่งได้เยอะมากเลยครับพี่น้อง <laughs> สุดยอด แล้วผักก็มีหลากหลายนะฮะ อันนี้ผักธรรมดาก่อน เดี๋ยวจะมามีผักพิเศษจะมาโชว์นะครับวันนี้
เนี่ย
<laughs> ไม่บอกครับ ให้พี่น้องคิดก่อน
ผักหยังเนาะ ข่อยคือบ่ฮู้ว่ะ
มาแล้วครับผม
สะเดา ว่ากินบ่ได้ที่ละขม
อันนี้สุดยอดเลยครับ ขมอีหลี เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับผม ไปได้หรือไม่ได้
คนเพิ่นมา
อันนี้สดเลยนะครับผม บ่ได้เอาไปต้มเนาะ
ลวกลวก
ลวกนะฮะ ลองกินสดนะครับผมว่ามันเป็นยังไง คุ้มกว่ามะระอีกนะครับผม อื้อหือ ขมอีหลี
เพราะว่าก็เก็บดีอยู่นั่งกลางบ่ถือ
ขมอยู่
แต่บ่อิ่ม อาหารถูกปาก
มีหอมนำ อื้อหือ สุดยอด
กินมะระอีกแล้ว บ่กินมะระอีกแล้ว ขม
มันบอก กินข้าวเหนียวอยู่
ฮะ
ข้าวเหนียวกับป่นปลาทูแซ่บ
แข้วบ่ดีบ่ คนทางหยัง
อื้อหือ กรอบดี
น้อยๆ ก็เอาลงหล่องมันบ่
ตัวหน่อย อื้อหือ เต็มปากเต็มคำ <laughs> เนื้อสีแดง มันคนละกลิ่นกัน
บ่ เอ้า คนละกลิ่นจั่งใดวะ บ่เข้าใจ
นี่กลิ่นหนึ่ง สีเหลืองนี่อีกกลิ่นหนึ่ง
ก็เลยเห็นมันขิวคือบักพริกนำกันเบิดล่ะ
ผักนี่กินได้หมดเลยบ่
บ่แล้ว
อ๋อ นึกว่าผักอยู่บนถาดจะกินได้หมดเลย
พุงแตกแล้วนะ กินให้ครบทุกผักว่าสิดอก
ถ้ากินหมดนี่นะ <laughs> สุดยอดเลยฮะ นี่ครับ คงสุดยอด แต่มากินกับป่นนี้โอเคเลย แซ่บ
ผักขมๆ เขากินกับป่นล่ะ อิหยังเนาะมัน
มันหนืด
ฮะ
มันเหมือนมันหนืด
แตงเนื้อเบิดเลยบ่
ยังเหลืออยู่ อันนี้กลิ่นมันหอมกว่า
อิ่ม
ไม่หมด สั่งกินเยอะสุดยอดเลยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ